ตำราสายฟรีวันที่2สอนแบบละเอียดยิบเหมือนจับมือเล่นต้องเล่นยังไงบ้างคลิปนี้ ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์619นะครับผมในคอนเทนต์ตำราสายฟรีนะทุกคนผมบอกทุกคนอยู่เลยนะสำหรับใครที่ถามว่าผมยาวไหมครับเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยนะว่าเซิร์ฟเนี้ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายที่ผมจะทำเกี่ยวกับซีรีส์สายฟรีแล้วนะครับทุกคนขอให้มันจบที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะเพราะว่าผมจะทำหลาย EP แบบว่ามัดรวมเป็นอัลบั้มเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความรู้แบบแน่นปักๆในการเล่นเกมนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหรือสายเติมหนักสามารถเอาไปปรับใช้ด้วยกันได้นะครับทุกคนก่อนอื่นเลยทุกคนฝากทุกคนกดไลค์คนละทีก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะวันที่2นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูโบนัสการเติมเงินก่อนเลยละกันนะครับผม ฟึบ โบนัสการเติมเงินเป็นศูนย์แบงค์แน่นอนนะครับผมเพราะเป็นรีสายฟรี 100% นะครับผมแล้วก่อนไปรับชมเนื้อหาต่อตอนนี้ทางช่องของเรานะผมมีบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest สำหรับคนที่ไม่ว่างนะครับทุกคนวันละ35 บาทและตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผมโปรโมชั่นพิเศษคือ จ้าง3วันนะครับผมจะมีการดันพลังให้ฟรี1ครั้งนะผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับทุกคนโปรโมชั่นนี้นะเพราะผมไปสังเกตเนี่ยร้านอื่นๆนะที่เขารับเล่นนะเขามีโปรโมชั่นในการ ดันพลังด้วยนะครับทุกคนแต่ต้องไปเสียเงินแยกนะแต่อันนี้คือเราดันพลังให้ฟรีนะครับทุกคนนะก็เป็นโปรโมชั่นนะผมตอนนี้นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะครับผมขึ้นรูป Facebook ให้ดูนะส่วนงานผมจะอัปเดตไว้หน้าเฟซนะในการดันพลังหรือเล่น ID นะครับทุกคนผมจะอัปเดตตลอดให้ทุกคนแน่นอนนะครับทุกคนมาเข้าเนื้อหาของเราแล้วกันนะครับทุกคนในวันที่2นะวันนี้ผมจบที่เวล34นะครับทุกคน EXP อยู่ที่398นะก็อีกครึ่งนึงเลยทุกคนว่าจะเวล35นะครับผมส่วนกระป๋องม่วงผมดองไว้ก่อนนะครับทุกคนไว้รอลงในราชาตอนเวล35นะครับผมตรงนี้นะ เวล35นะไว้ค่อยลงทีเดียวนะครับผมน่าจะพรุ่งนี้ผมคิดว่าพรุ่งนี้แน่นอนเดี๋ยวไว้ค่อยลงราชานะซึ่งผมดูพลังแล้ววันที่2เนี่ยพลังมันน้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์618 618เหมือนวันที่2เราจะพลังไปเกือบ 50,000 กว่าๆนะครับทุกคนแต่ตอนนี้พลังอยู่ที่ 47,000 นะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูความทรหดนะว่าผมสุ่มตัวละครได้ตัวอะไรบ้างนะสำหรับวันนี้นะไปดูกันเลยไป มาครับทุกคน 20 ใบนะครับผมที่ผมได้เตรียมไว้ในวันนี้ แต่ขอเปิดตัวเหลืองไปก่อนละกันนะครับผม แม่งไม่มีอะไรออกเลยนะครับผม ไป มาขอ SSR ที่ใช้ได้นะ วันนี้ขอลุ้นหน่อยไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไร โอ้โห ม่วงกริบ โอ้โห ทุกคน เหลือจะเชื่อแม่งเกลือจริงนะเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนถือว่าเกลือว่ะเซิร์ฟ618นะ แต่ไม่เป็นไร เราคนจริงอยู่แล้วทุกคน คนจริงมันต้องไม่รีผมจะบอกให้ทุกคน เพราะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วถึง SSR จะออกมาเยอะ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการก็เท่านั้นนะครับทุกคน เอ้ย quest เด้ง SR อะไรวะ SR อะไร โอ้ยนึกว่า SSR SR เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกคน โอ้โห ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ มาดูกันครับผม ฟึบ โอ้โห คอมบุ infinity ก็ถือว่าได้อยู่ครับผมตรงนี้นะ ไปกันต่อ มากันต่อแบบต่อเนื่องครับทุกคน ผมไปหาตัวแดงมาเพิ่มแล้ว แล้วผมซัดไปแบบไม่รีรอ ผมขอลุ้นหน่อยละกันตรงนี้ครับผม ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไร โอ้โห แม่งยังไม่ทอง กูจะรั่วเกม โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย is or rule that โอ้โห กอริลลาไซบรอกกูจะรั่ว โอ้โห ขอรับตัวแดงเพิ่มมาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนตรงนี้นะ มีแจกตัวแดง10ใบนะทุกคนสำหรับวันที่2นะ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ไม่รู้เปิดไปแล้วกี่ใบ ไม่ได้นับแต่ SR ไม่มาเลย กูไม่ไหวแล้วนะเกม ตรงนี้เป็น โอ้ บอกคำเดียวว่า ไปกันต่อ ลุยต่อครับทุกคน ตรงนี้ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผม อุ้ย SSR เด้ง SSR อะไร เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห ตัวนี้ไม่คุ้นนะครับ โอ้โห ตัวจำกัดกู โอ้โห มึงไม่ต้องให้คะแนน เกม โอ้โห แต่ละตัว แม่งเอ้ย ได้แฝดมาทุกคน SSR แฝด แต่แม่งเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ไง โอ้โห กูจะรั่วเกม สติงมาแต่มาอีกตัว ไอ้สติงเกอร์ โอ้โห เกม อะไรเนี่ย ของฟรีตัวเหลืองได้อะไรไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อินนอนเซนโอ้โห หน้ากากหวาน ถือว่าได้คอมาใช้นะครับทุกคนตรงนี้นะ โอ้โห หนักว่ะ รับเลยแล้วกันตรงนี้ มา เดี๋ยวเราขอเปิดตั๋ว ม่วงต่อนะครับทุกคนผมขอเป็นลูกแก้วด้วงนะจังหวะนี้นะครับผม มาดูกันเลยว่าผมจะได้ลูกแก้วด้วงมาทำอาชูราคาบูโต SSR บวกไหม รอลุ้นไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสี สีอะไร สีอะไร โอ้ สีม่วง รั่วเลยตรงนี้ อือหือ This sure to get the Blizzard เอ้ย ตัวนี้ดีครับผม ฟูบุกิ โอ้โห ของแท้ ตัวนี้ได้อยู่ทุกคน เอามาแบกฮีโร่ได้อยู่นะสำหรับฟูบุกินะครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะ ก็โคตรเกลือนะครับทุกคนวันนี้นะ ดูตัวละครของผมนะ อัปเดตนะ วันนี้ก็จะมีเป็นเจ้าพิกก็อตนะผมที่แม่งเป็นตัวจำกัดเวลาทุกคน แล้วก็มีเมลซากานะครับผม ซึ่งแม่งก็แบบ หมดคำจะพูดเลยทุกคน2ตัวนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็แผนเราก็ยังเหมือนเดิมนะ แผนในการปั้นตัวละครของเราก็น่าจะเป็นเจ้าราชาดินไว้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าเจนอนนะที่เราจะปั้นแบบหลักๆนะครับทุกคนส่วนด้วงนี่ก็ปั้นไว้ก่อนนะ จะเป็นการปั้น3ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับทุกคนส่วนสายพลังเราก็จะปั้นเป็นเจ้าพิกคอตไว้ก่อนนะ ซึ่งผมนี่น่าผมน่าจะรอเขาเรียกว่ารอ rate up วัคซีนแมนร่าง2เข้ามานะครับทุกคนน่าจะเข้ามาในวันจันทร์นะ ถ้า rate up วัคซีนแมนร่าง2เข้ามาเมื่อไหร่ผมก็อาจจะสุ่มตัวแดงที่เหลือเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ120 ครั้งไงทุกคนน่าจะ120ใบผมต้องหา120ใบไปสุ่มให้ได้วัคซีนแมนร่าง2แล้วมาปั้นวัคซีนแมนร่าง2เล่นแทนพิกก็อตนะครับผมเดี๋ยวค่อยวางแผนกันในวันต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมวงล้อนะของฟรีเอาแต่พลังงานนะครับผมขอเปลี่ยนแผนนึงนะในเซิร์ฟเวอร์618เนี่ยขอเอาแต่เพชรใช่ไหมแต่ผมขอเอาเป็นพลังงานแล้วกันสำหรับวันที่2นะส่วนวันที่3ขอกักไว้ก่อนนะครับทุกคนว่าเอาเป็นอะไรดีนะส่วนไซตามะ story ตอนนี้ผมอยู่ที่บทที่4นะเป็นรูปมูเมงไรเดอร์นะครับผมก็ใครมีก็สามารถส่งให้กันได้นะนี่ในการทำรูปผมนะผมก็จะทำไล่จากซ้ายไปขวานะครับทุกคนแล้วก็มีแวะรูปราชาดินรูปร่างนี้นิดนึงนะครับผมแล้วตอนนี้กิวเราก็เต็มอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะคัดรายวันนะถ้าใครพลังน้อยหรือเวลน้อยก็จะมีการเตะออกกิวนะครับผมแต่ผมก็ต้องดูก่อนนะส่วนมากจะเตะแค่คนที่ไม่ on นะผมนะแล้วก็ตอนนี้กิวเราเอามาได้อยู่ที่อันดับที่9นะผมถือว่าเอาเรื่องจัดถือว่าเอาเรื่องจัดนะครับทุกคนอยู่อันดับที่9นะก็เน้นคนเล่นยาวกันแบบยาวๆนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจบที่เวล34ก็จะมีโหมดนี้ปลดล็อกขึ้นมาคือฝึกขั้นพิเศษนะครับผมที่ปลดล็อกขึ้นมาผมก็เจนเข้ามาฟาร์มแล้วก็จะมีแลบวิจัยนะครับทุกคนแลบวิจัยตอนนี้ผมก็เคลียร์มาถึงห้อง204นะก็เน้นให้ทุกคนเคลียร์ห้องชั้นแรกให้หมดเลยนะเพราะว่าถ้าทุกคนเคลียร์หมดเนี่ยมันจะเปิดฟังก์ชันหมัดทะลวงนะมันก็จะดีต่อการเคลียร์ quest รายวันของเรานะครับผมส่วนฮีโร่เอ็กพิทัตตอนนี้ผมติดอยู่ที่กอริลลาไซบอกด่านที่13นะครับผมตรงนี้แล้วก็พลังงานวันนี้นะครับผมซื้อถึง150นะครับส่วนป๋องม่วงผมซื้อไปเลย2ครั้งไว้ลงป๋องม่วงพรุ่งนี้นะอ่ะซื้อไปเลย2ครั้งนะส่วนแพ็คอื่นๆผมไม่ได้ซื้อนะตามจริงผมควรจะซื้อแพ็คนี้นะครับทุกคนแต่ผมต้องเก็บเพชรอะ ไว้ซื้อตั๋วแดงด้วยนะครับผมเพราะว่าผมจะเอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปลงกับตั๋วแดงตรงนี้นะครับทุกคนผมลืมบอกในวันแรกนะนี่ครับผมร้านค้าตรงนี้นะผมจะเอาเพชรมาซื้อตั๋วแดงตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็นการซื้อที่คุ้มที่สุดนะ5ตั๋วแดงเท่ากับ888เพชรนะคือคุ้มมากนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเอาเพชรไปซื้อตั๋วแดงผมจะไม่ซื้อสดนะผมจะเน้นไปซื้อในร้านค้าลึกลับเพราะว่าร้านค้าลึกลับเนี่ยมันก็จะลดราคาตั๋วแดงจากใบละ220เพชรเนี่ยเหลือ170เพชรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งร้านค้าลึกลับเนี่ยมันจะ drop ก็ต่อเมื่อเรา ใช้พลังงานหรือใช้ช็อกโกแลตนะครับทุกคนตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ผมจบด่านที่7อยู่นะครับผมเป็นห้องทดลองไร้นามนะแล้วก็บอสผมก็จบที่EI อังนะครับผมตรงนี้นะก็ถ้าใครเล่นตามก็น่าจะจบพร้อมกันได้นะครับผมแล้วก็วันนี้มีเปิดเฮาส์มาด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาไปดู quest ลับนะครับทุกคน quest ลับที่ทุกคนจะได้เพชรไปฟรีๆเกือบ100เพชรนะแต่ทุกคนขั้นแรกนะทุกคนอย่าลืมมาจัดปาร์ตี้เฮาส์นะครับผมสำคัญมากๆนะสำหรับปาร์ตี้เฮาส์ตรงนี้นะแล้วก็อย่าลืมมาเล่นตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรงนี้มันก็จะได้พวก EXP พวกเพชรพวกอะไรต่างๆนะครับทุกคนมาตอบคำถามนะแล้วก็ตรงนี้ครับผม figure เราปลดมาอยู่ที่กลุ่มที่1นะตอนนี้นะครับผมแล้วก็ความสำเร็จก็อยู่ที่6นะครับผมโอเค quest ลับ quest แรกนะครับทุกคนมากดที่ตู้นี้กดรัวๆทุกคนพอกดรัวๆมันจะเด้ง Easter egg ขึ้นมานะนี่ผมรับไปแล้วโอเคกดรัวๆไปต่อและตรงนี้ครับทุกคนกดสลับเพลงไปมาครับผมน่าจะกดเรื่อยๆครับทุกคนมันจะมี quest เด้งนะอันนี้ก็ได้อีก30เพชรและ quest สุดท้ายที่เป็น Easter egg คือกดตรงลานน้ำพุค้างไว้ให้น้ำพุมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับทุกคนเราก็จะได้เป็นเพชรอีก30เพชรนะรวมๆก็คือเกือบ100เพชรก็คือประมาณ90เพชรเลยนะครับทุกคนถ้าทำ3 quest นี้ที่ผมบอกทุกคนไปนะถือว่าดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับวันที่2ในการเล่น ID สายฟรีในเซิร์ฟเวอร์619นะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมสุ่มตั๋วม่วงไป10ใบก็เกลือนะครับผม เดี๋ยวตั๋วม่วงเราก็เก็บกันสุ่มกันต่อครับผมเป้าหมายของเราก็คืออาจจะทำเป็นเจ้าอาชูราคาบุโตะนะก็รอลูกแก้วมัน drop นะครับผมประมาณนี้ครับผมในวันที่2ของ ID สายฟรีนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับผมและคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ